สวัสดีค่ะ คราวนี้ก็จะมาต่อในส่วนของ Passage กันเนาะ อย่างที่ครูสาเคยค้างไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นเลยดีกว่า เราจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ จากเท่าที่คาดการณ์จากรูปภาพที่กำหนดให้เนี่ย แน่นอนค่ะว่าเขาต้องเป็นนักบินแน่นอนเนาะ เป็นนักบินผิวสีนะคะ ชื่อ Barrington Irwin's Dream to Fly นั่นเองเนาะ ดังนั้นถ้าจะแปลกันตรงๆก็คือความฝันในการบินของ Barrington Irwin นั่นเอง ทำไมครูสาแปลอย่างนั้น เพราะว่าครูสาเห็น apostrophe s ดังนั้นถ้าเมื่อใดก็ตามที่เห็นพวก apostrophe s เนี่ย ขอให้เดาไว้ก่อนว่ามันคือคำแสดงความเป็นเจ้าของ ความเป็นเจ้าของนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะครูสาเห็นว่าบวกด้วยคำนาม ถูกไหม แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เป็น apostrophe s แล้วก็ตามด้วยคำต่างๆ เช่น adjective หรือเป็นพวก complement ต่างๆ เนี่ย แสดงว่า apostrophe s ตัวเนี้ยก็คือเป็น is แน่ๆ นะคะ อ่ะ ดังนั้นเรามาสำรวจดีกว่าว่ามีกี่พารากราฟเนาะ อันนี้หน้านี้ก็ 1 2 2 แล้วนะคะ 3 4 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 พารากราฟเบาๆ นะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าใน 7 พารากราฟจะพูดถึงเรื่องอะไรเนาะ จากรูปภาพที่กำหนดให้เนี่ย ครูคิดว่าน่าจะพูดถึงผู้ชายคนนี้แหละนะคะ ไม่น่าจะพูดถึงเรื่องสตรอเบอรี่หรือ coconut อะไรทั้งสิ้นนะคะ พารากราฟแรกเขาบอกว่า Barrington Irwin was the first African American to fly solo around the world ดังนั้นครูสาเห็นและ topic sentence ของเราคือพี่ Barrington Irwin เนี่ยเขาคือผู้ชายอเมริกันแอฟริกันคนแรกที่ได้ทำการบินไปรอบโลก บินรอบโลกไม่ธรรมดา บินรอบโลกในลักษณะเชิงเดี่ยวด้วยนะคะ คือเหมือนกับว่าบินไปคนเดียวอะไม่ง้อใครอะไรอย่างนี้ก็บินไปเลยนะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยพอเป็นคำว่า he ปุ๊บ he ตัวเนี้ยก็ต้องแทนเบริตันแน่นอนนะคะ เขาบอกว่า he did it in an airplane he built himself ประโยคนี้น่าสนใจ น่าสนใจตรงที่ว่าเขา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูสาขออนุญาตไฮไลท์คำที่น่าสนใจ เขาได้ทำการบินของเขาด้วยเครื่องบินที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ด้วยเครื่องบินที่เขาสร้างขึ้นมาเองขึ้นมานะคะ He also started an organization to get the young people interested in aviation and to teach them not to be afraid to follow their dreams ประโยคนี้ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ครูสามีอ่านผิดหน่อยหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าเขาเนี่ย อีกทั้งเขาก็ทำการก่อตั้ง organization จริงๆตอนนี้จะเหมือนกับคล้ายๆเป็นเหมือนกับองค์กร เป็นองค์กรเนาะ องค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อจัดตั้งให้กับเด็กๆ ผู้ที่สนใจ aviation aviation ตัวนี้แปลว่าการบิน เกี่ยวกับการบินและสอนพวกเขา not to be afraid คำนี้น่าสนใจนะคะ not to be afraid จะแปลว่าไม่ให้เหมือนกับว่าอย่าไปกลัวที่จะตามล่าความฝันของพวกเขานั่นเองนะคะคำว่า their ตัวนี้นะคะ their ตัวนี้เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของของคำว่า people เนาะก็คือตามล่าหาความฝันของเขานั่นเอง ต่อไป paragraph ที่2เนาะคราวนี้ paragraph แรกเราได้ทำการรู้จักพี่เออร์วินแล้วนะคะ คราวนี้ paragraph ที่2เนี่ยเขาบอกว่า Irwin was born in Jamaica in 1983กำลังจะบอกแล้วว่าเออร์วินเนี่ยเขา เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตปิดเสียง Facebook นะคะ เขาบอกว่าเออร์วินเนี่ยได้เกิดที่จาเมกานะคะในปี 1983 แสดงว่า paragraph นี้ต้องบอกถึงประวัติของพวกเขาประวัติของเขาเนาะ When he was 6 years old, his family moved to Miami นะคะ His family คือครอบครัวของเขาเนี่ยได้ทำการ move ไปที่ไมอามี่ในรัฐฟลอริดา ถ้านักเรียนสังเกตในเครื่องหมายลูกน้ำนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมว่าไมอามี่อยู่ในฟลอริดานะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ His parents เมื่อใดก็ตามที่เป็น parent เติม s แสดงว่าแปลว่าพ่อและแม่นะคะ พ่อและแม่ของเขาเนี่ยมีคำว่า who who ตัวนี้ต้องไปขยายคำว่า parents ก็คือผู้ซึ่งที่ผู้เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไร แต่ทำการ operated a bookstore operated ตัวนี้ operate แปลว่าเกี่ยวกับกระบวนการการทำงาน แต่ในความหมายอันเนี้ยครูสาขอแปลอนุญาตแปลว่าเปิดธุรกิจ หรือเรียกว่า run ธุรกิจเกี่ยวกับร้านหนังสือนะคะ When Irwin was not in school เมื่อเจอคำว่า when Irwin was not in school ตรงนี้เป็น phrase อย่างหนึ่งที่น่าสนใจที่กำลังจะบอกว่าเป็นคำบอกเวลา มันไม่เชิงว่าเป็นคำบอกเวลาค่ะลูก เป็นคำที่เชิงเหมือนกับว่าไงอะเป็นวลีคำบอกเวลาละกันเนาะ เมื่อเออร์วินไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะคะ เขาจะทำงานที่ bookstore อ่ะประโยคแค่นี้แหละจบ <laughs> ดูสั้นง่ายกระชับดีนะคะ ในวันหนึ่งเนี่ยเขาได้พบกับ airline pilot airline pilot ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนักบินนะคะ เป็นนักบินที่อยู่ใน cockpit ในนั้นนะคะ There there แปลว่าที่นั่น ซึ่งที่นั่นอันนี้นะคะ จะหมายถึง bookstore นั่นเอง จะหมายถึง bookstore ก็คือเจอนักบินที่อยู่ที่นั่น เจอนักบินในร้านหนังสือนะคะ เออร์วินเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยอายุ 15 ปี The pilot took Irwin to the airport where they got on a Boeing ครูสาขอเรียกว่าตอง7ละกันเนาะอ่านยากจัง <laughs> ค่อนข้างอ่านยากนิดนึงนะคะ airliner ก็คือ pilot เนี่ยได้ พา took มาจากคำว่า take นะคะ ก็แปลว่าพา ได้พาเออร์วินไปที่สนามบิน where มีคำว่า where ไปขยายคำว่า airport นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาเนี่ยได้ทำการเหมือนกับว่าขึ้นเครื่องบิน Boeing ตอง7ก็คือ 777 777 โอเคสามตัวครบ The pilot let let แปลว่าอนุญาตนะคะ ให้ นักบินเนี่ยได้ทำการอนุญาตเขาเนี่ยให้ไปนั่งอยู่ที่ cockpit cockpit คืออะไร cockpit คือ ปกติอย่างเครื่องบินอ่ะ มันจะเป็นที่นั่งจะมีสถานที่ให้ ผู้โดยสารไปนั่งใช่ไหมคะ ส่วนนักบินเนี่ยจะไปอยู่ใน cockpit ก็คือเป็นที่ควบคุมเกี่ยวกับการบิน เครื่องบินในลำลำนั้นจะเรียกว่า cockpit นะคะ เขาบอกว่า and play with the controls ก็คือและให้เขาเนี่ยเล่นปุ่มต่างๆ นานานะคะ From that time on ก็คือนะคือเหมือนกับว่าเป็น เหมือนกับว่าเวลานั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย ถ้าภาษาแบบภาษาพูดนะคะว่าแบบเวลานั้นแหละ เวลานั้นแหละ เออร์วินเนี่ยจึงทำการตัดสินใจที่จะสนใจในเรื่องของการบิน ไม่ได้หมายความว่าเออร์วินจะติดปีกแล้วบินเองนะคะ ไม่ใช่นะลูกก็คือเขาจะขับเครื่องบินนะคะ He wanted to do everything to make this dream come true เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทำการ dream come true เป็นคำที่น่าเป็น phrase ที่น่าสนใจที่แปลว่า ความฝันเป็นจริง จบแล้วนะคะ paragraph ที่ 2 ก็จะเล่าถึงเรื่องประวัติของเออร์วินตรงที่ว่า ในช่วงเวลาเขายังเด็กเนี่ย เขาก็ ทำงานอยู่ที่ร้านหนังสือเนาะ เมื่อเขาไม่มีเวลาเหมือนกับว่าเมื่อไม่ได้ไปโรงเรียนอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วโชคชะตานำพาให้เจอกับนักบินคนนั้น แล้วนักบินคนนั้นเนี่ยก็พาเขาไปนั่งที่ แผงควบคุมการบิน และให้เล่นต่างๆเป็นปุ่มต่างๆ นานา จนจุดเวลานั้นแหละค่ะที่เป็นตัวตัดสินใจชีวิตของเออร์วินเนี่ยว่าเขาจะสนใจเรื่องการบินของเขานะคะ ต่อไป paragraph 3เขาบอกว่า to make money for flying lesson เพื่อที่จะ หาเงินในการเรียนเกี่ยวกับการบินนะคะ เออร์วินเนี่ยได้ took small jobs took small job ในที่นี้จะแปลว่าเหมือนกับทำงาน ทำงานเล็กๆที่สนามบินนะคะ หลังจากเลิกเรียนอ่ะ เขา study hard มาก แล้วก็จบ high school ในปี 2002 นะคะ Because he was such a good student คำนี้น่าสนใจ ประโยคนี้ phrase นี้น่าสนใจตรงที่ว่า เนื่องจากเขาเป็นนักเรียนที่ดี เขาใช้คำว่า such a good student แสดงว่าเออร์วินเนี่ยต้องเรียนเก่งแน่ๆ ต้องเรียนเก่งมากนะคะ เป็นการบอกว่าเออร์วินเนี่ย เป็นนักเรียนดีเด่นละกัน เป็นนักเรียนดีเด่น เป็นนักเรียนดีเด่นนะคะ Erwin got a scholarship scholarship ตัวนี้แปลว่า ทุนการศึกษา ทุนการศึกษา to go to college and study aviation ก็คือเขาเนี่ยได้รับทุนการศึกษาเพื่อที่จะไปวิทยาลัย และได้เรียนเกี่ยวกับการบินนั่นเอง While แปลว่าในขณะที่นะคะ ในขณะที่ Erwin เนี่ย was in the college, he wanted to share share แปลว่าแบ่งปัน to share his love of flying with high school students in poor neighborhoods หมายถึงอะไร หมายถึงว่าในขณะที่เออร์วินอยู่ในวิทยาลัยเนี่ย เขาต้องการที่จะแบ่งปันความฝัน ความรักในการบินให้กับนักเรียนที่อยู่ high school ที่มีฐานะยากจน อย่าลืมนะคะ เมื่อมี preposition นั่นคือเป็นคำขยาย ต้องการขยายข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนนักเรียน high school นะคะ ต้องการที่จะเหมือนกับว่าแบ่งปันความรู้สึกดีๆ เกี่ยวกับการบินให้กับนักเรียน high school ที่อยู่ในละแวกบ้านที่ยากจนนั่นเอง He visits schools in his free time and talk about careers in aviation. เขาจึงได้ทำการไปเยี่ยมเยียนในโรงเรียนนั้นๆ ในเวลาที่เขาว่าง และเขาก็ได้พูดถึงหรือพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับการบินนะคะ นี่คือ paragraph 3 paragraph 3ในที่นี้จะพูดถึงชีวิตในวิทยาลัย ของเออร์วินกำลังพูดถึงตัวนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4เขาบอกว่า paragraph 4เขาบอกว่า When Irving got his pilot's license คำนี้น่าสนใจ เป็นคำบอกเวลาที่กำลังจะบอกว่าเมื่อเออร์วินเนี่ยได้รับเขาเรียกว่าใบอนุญาตการบินของเขาเนี่ย he began to have a bigger dream เขาจึงเริ่มต้นความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ก็คือ he wanted to fly around the world to show young people that เพื่อที่จะ show that แปลว่าแสดงให้เห็นว่า show object แล้วก็ that ก็คือ show ให้กับเด็กๆว่า there is there is there are แปลว่ามีเนาะ พอมีคำว่า no ปุ๊บแปลว่าไม่มีนั่นเอง There is no limit to your dreams ก็คือเหมือนกับว่าต้องการแสดงให้กับเด็กๆให้รู้ว่าความฝันของคุณน่ะจะไม่มีขีดจำกัดเลย ถ้าคุณต้องการมันนั่นเอง He had no money to rent a plane. เขาไม่มีเงินเลยที่จะเช่า Rent แปลว่าเช่า ที่จะเช่าเครื่องบินนะคะ ดังนั้นเป็นประโยคในแสดงเชิงเหตุและผลนะคะก็ดังนั้นเขาจึงขอร้อง ask ไม่ได้แปลว่าถามนะลูก ask แปลว่าขอร้อง เขาจึงขอร้อง the makers of airplanes ก็คือคนสร้างเครื่องบินเนี่ย give him part of free ก็คือเหมือนกับว่าขอร้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะชิ้นส่วนของเครื่องบิน ฟรีด้วยนะคะ ดังนั้นเขาจึงสามารถสร้างเครื่องบินของเขาเอง own แปลว่าของเขาเอง จึงแปลว่าเครื่องบิน ของเขาเองนะคะ เครื่องบินของเขาเองในการบินรอบโลก They agreed เลย they ในที่นี้ they ในที่นี้นะคะ จะพูดถึงใคร จะพูดถึง makers of airplanes นั่นเองนะคะ เขาจึงตกลงเนาะ บางทีสำนวนนี้ครูสาอาจจะคิดได้ว่าแบบเป็น they เนี่ยก็อาจจะแทน Irwin และ maker of airplanes ก็ได้นะคะ ดังนั้น paragraph ที่ 4 เนี่ยก็จะพูดถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของเขาคือเหมือนกับเขาต้องการที่จะบินรอบโลกด้วยเครื่องบินที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ ต่อไปอ่ะทำไมไม่ไปอ่ะ paragraph 5 ในขณะนั้นเองในปี 2500 2005 นะคะ Irwin started a non-profit organization. Non-profit organization แปลว่าองค์กร ไม่แสวงหากำไร เขาจึงเริ่มต้นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนั่นเอง ที่เขาเรียกว่าเห็นไหมมีคำว่า call call ในที่นี้ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตมีเครื่องหมายลูกน้ำเล็กๆ ตรงประโยคนี้แหละค่ะ เป็นส่วนขยายละ เป็นส่วนขยายที่กำลังจะบอกว่าองค์กรนี้คืออะไร ก็คือพูดง่ายๆค่ะ มันคือขยายตัวนี้แหละ ต้องการขยายองค์กรแสวงหากำไรมันคืออะไรนะคะ ที่เขาถูกเรียกว่า Experience Aviation ก็คือประสบการณ์การบินนั่นเอง เพื่อที่จะ get your ขอโทษค่ะ get poor young people interested in flying นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาต้องการให้เด็กๆสนใจในเรื่องของการบินนั่นเองเนาะ ที่ยากจนด้วยนะ เพราะมีคำว่า poor. He even taught them. Taught มาจากคำว่า teach เขาก็ยังสอนเขาในเรื่อง how to put a plane together เนาะ มีคำว่า which แสดงว่าเป็นการขยายและ Which help them to understand math and science นั่นเองก็คือเหมือนกับว่าเขาช่วยในเรื่องของสอนให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจในเรื่องของคณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นต่อมา later แปลว่าต่อมา หลังจากนั้นต่อมาเนี่ย the student built a plane and Irwin flew it ก็คือเหมือนกับว่านักเรียนเนี่ยพวกนักเรียนที่เขาได้ทำการสอนเนี่ยทำการสร้างเครื่องบิน และให้เออร์วินเนี่ยได้ทำการบินไปนั่นเอง ในปีต่อมา the next year ในปีต่อมานะคะ ด้วยความช่วยเหลือของคนอื่นๆเนี่ย เออร์วินเนี่ยได้รับเงินจำนวนหนึ่งมาที่จะทำการเรียนรู้ Center in Miami Airport with equipment to help the student learn to fly a plane เขาได้รับเงินก้อนหนึ่งมาที่จะเริ่มเหมือนกับว่า start learning center ก็คือเป็นศูนย์รวมการเรียนรู้ในไมอามี่ในสนามบินไมอามี่นะคะ ด้วยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยได้ทำการเรียนเกี่ยวกับเครื่องบินนั่นเอง แสดงว่าใน paragraph ที่ 5 เนี่ยกำลังพูดถึงในเรื่องของพี่เออร์วินเนี่ยทำอะไรในปี 2005 นะคะ ต่อไปคราวนี้มาในช่วงของ on March 23 ปี 2007 เนี่ย ตอนนี้เออร์วินเออขอโทษค่ะ when Irwin was 23 years old ก็คือเมื่อตอนที่เออร์วินเนี่ยอายุ 23 ปี he took off from the Miami airport on a flight around the world เขาได้ทำการ took off took off มาจากคำว่า take off ก็คือเหมือนกับเครื่องบิน take off อะลูกก็คือเหมือนกับว่าบินออกไปนะคะ บินออกไปจากสนามบินไมอามี่เพื่อจะไปรอบโลก นักเรียนใน United States เนี่ย and all over the world follow his flight on the internet นะคะ ประโยคนี้น่าสนใจตรงที่ว่า เมื่อเออร์วินได้ทำการบินรอบโลกเนี่ย นักเรียนในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกเนี่ยได้ทำการติดตามการบินของเขาเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตนะคะ และมีข้อมูลขยายคือคำว่า and และเออร์วินเนี่ยได้ทำการ spoke with them by satellite phone เออร์วินได้ทำการพูดติดต่อต่อกับสื่อสารทางโทรศัพท์ดาวเทียมนะคะ satellite แปลว่าดาวเทียมเนาะ หลังจากนั้นหลังจาก 97 days เขาเรียกว่าอะไรอะหลังจากจำนวนวัน 90 97 วันของเขาเนี่ย และก็ในระยะทาง 27,000 ไมล์ ก็คืออาจจะราวๆประมาณ 43,000 กิโลเมตร พอเป็นข้อมูลอันนี้ค่ะลูก ข้อมูลอันนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาต้องการขยายตรงที่ว่า 27,000 ไมล์เนี่ยมันเท่าไหร่กับกิโลเมตรนะคะ Irwin became the youngest person at that time to fly solo around the world ประโยคนี้น่าสนใจ สักครู่นะคะอ่ะทำไมไม่ลงมา งั้นครูสาใช้ปากกาแล้วกันเนาะ เออร์วินเนี่ยได้ ถูกขนานนามบอกว่าเป็นผู้ชายเป็นเขาเรียกว่าอะไร บุคคลที่อายุน้อยที่สุด ในขณะนั้นเนี่ยได้ทำการบินรอบโลกและบินเดี่ยวด้วยนั่นเองนะคะ ได้รับฉายานั้นตั้งแต่นั้นต้นมาเนาะ ต่อไปปัจจุบัน today แปลว่าปัจจุบันหรือทุกวันนี้ ทุกวันนี้เนี่ย as part of Experience Aviation องค์กรนี้นะคะ เออร์วินได้ทำการ plans plans แปลว่าวางแผน แสดงว่าอันนี้กลับมาเรื่องปัจจุบันละ เพราะว่าครูสาเห็น plan กับว่าเติม s นะคะ เขามีแผน to have a classroom in the sky เขามีแผนที่จะมีห้องเรียนบนท้องฟ้า ในเวลานี้เนี่ย he wants to fly a jet around the world เขาต้องการขี่เครื่องบินเจ็ตเลยนะคะ เพื่อที่จะไปรอบโลก and get thousands of students to work together with him to help solve problems he has while flying ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาตรงไหน ไม่ธรรมดาตรงที่ว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะขี่เครื่องบินเจ็ตรอบโลก และมีคำว่าและด้วย และต้องการติดต่อสื่อสารกับเขาในขณะเดียวกันเลย ก็คือเหมือนกับว่าได้มีการพูดคุยกับนักเรียนของเขานะคะ เพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาในขณะที่เขาบินนั่นเองนะคะ ประโยคนี้น่าสนใจ Through the internet ในเหมือนกับว่า through the internet นะคะ the student will be able to see Irwin คือถ้าแปลกันอย่าแปลตรงๆว่าผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อย่าแปลอย่างนั้น ต้องแปลว่านักเรียนจะสามารถเห็นเออร์วินผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ ประมาณนี้นะคะ Through แปลว่าผ่านทางเนาะ เพื่อที่จะได้รับ information from him เพื่อที่จะได้รับข้อมูลจากเขา and talk or blog with him as he flies ก็คือได้รับข้อมูลจากเขา แล้วก็ได้มีการพูดคุย แล้วก็อาจจะมีสื่อสารทางบล็อกของในขณะที่เขาบินนั่นเอง Irwin is really determined to help young people become interested in flying ตัวนี้ครูสาแปลแบบสละสลวยไม่ก็ไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่อะเอาแปลแบบฉบับครูสาเลยตรงที่ว่าเออร์วินเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าบุคคลที่มีอิทธิพลที่จะช่วยนักเรียนเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าให้ตัดสินเหมือนกับว่าช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของการบินมากยิ่งขึ้นมากนั่นเองก็คือมีอิทธิพลต่อนักเรียนให้มาเรียนเรื่องการบินนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะจบไปแล้วนะคะทั้ง7 paragraph เนาะดังนั้นเรามาดูที่ paragraph ที่1อ่ะทำไมไม่ไป Paragraph ที่ 1 นะคะอ่ะทำมาขยายสักครู่นะคะ ใน paragraph ที่ 1 ดังนั้นใน paragraph ที่ 1 เนี่ยจะพูดถึงเรื่องชีเออร์วินน่ะเป็นใคร paragraph ที่ 2 ก็จะพูดถึงชีวิตของเออร์วิน อันนี้คุณสาเขียนให้นะคะ เออร์วินเป็นใคร paragraph ที่ 2 ก็คือพูดถึงชีวิตของเออร์วินเอาเขียนผิด เออร์วินในวัยเด็ก ในตอนเด็กนะคะ ส่วน paragraph 3จะพูดถึงชีวิตในวิทยาลัยของเออร์วิน แล้วก็ paragraph ที่ 4 ก็จะพูดถึงว่าเมื่อนางประกอบอาชีพ เมื่อนางได้รับใบอนุญาต เมื่อเขาได้รับใบอนุญาตการบิน เมื่อเขาได้รับใบอนุญาตการบินมันคือพูดถึงชีวิตในวัยนั้นแหละ ต่อไป paragraph ที่ 5 ขอโทษค่ะ paragraph ที่ 5 เนี่ยก็จะพูดถึงในเวลาเล่าชีวิต ในปี 2005 ก็ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เล่าชีวิต ในวันนั้นนะคะ แล้วก็ paragraph ที่ 7 ก็คือพูดถึงเรื่องชีวิตปัจจุบัน นั่นเองเนาะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ ซึ่ง passage เนี้ย ถ้าเกิดนักเรียนได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ pattern organization เนี่ย passage เนี้ยจะพูดในเรื่องของ chronological order นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น passage เรียบเรียงด้วยคำบอกเวลา เล่าในรูปแบบประวัติ ประวัติของคนคนหนึ่งนะคะ ประวัติส่วนตัว ประวัติชีวิต เล่าเรื่องชีวิต อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ passage นี้ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เป็น passage ที่ว่าเหมือนกับเป็นลูกเล่นของเขาในการนำข้อมูลมาเรียบเรียงเขียนให้เป็นเขาเรียกว่าอัตชีวประวัติหรือเปล่านะคะเท่าที่ครูสาเข้าใจเนาะก็คือเหมือนกับเล่าเรื่องชีวิตของคนเรานั่นแหละนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะกับ passage ในเรื่องของ Amazing People นะคะพี่เออร์วินในเรื่องของความฝันของเขาในเรื่องของการบินนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ ไม่มากก็น้อยครูสาทำด้วยใจนะคะ แล้วก็อยากให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อสูงสุดกับนักเรียนมากนะคะ ดังนั้นก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ